สวัสดีครับวันนี้ Youteban Studio นะครับผมก็จะมาอ่านนิยายเรื่องมหาศึกสามภพในตอนที่ 51 กำนัลให้แก่ท่านหนึ่งฝ่ามือ ไฟ แก่นสารของเคล็ดอัคคีสีชาติก็คือไฟ และภายในกระถางหลอมกันยังเป็นค่ายกลยันเวทไฟหลี่ นี่เป็นเหตุผลที่จั่วม่อสามารถหลอมกลั่นเม็ดยากล้าแกร่งเกรียงไกรสำเร็จ แต่สิ่งที่เคล็ดอัคคีสีชาติควบรวมมาเป็นแก่นสารของดวงอาทิตย์ น่าเสียดายที่ไฟจากค่ายกลยันเวทไฟหลี่ในกระถางมีระดับต่ำเกินไป เดิมทีในกระบวนการหลอมกลั่น ค่ายกลยันเวทไฟหลี่สมควรจะเป็นไฟหลัก จากนั้นแก่นสารดวงอาทิตย์ที่เคล็ดอัคคีสีชาติควบรวมมา สมควรเป็นส่วนเสริมพลัง ช่วยสนับสนุน แต่แล้วแก่นสารของดวงอาทิตย์กลับมีพลังเหนือกว่าค่ายกลยันเวทไฟหลี่ ย่อมเกิดปัญหาขึ้นเป็นธรรมดา พอตระหนักว่าปัญหาอยู่ที่ใด จั่วม่อก็เกิดหลายแนวคิดในการแก้ไขปัญหาขึ้นมาทันที วิธีที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด คือหาทางลดความเข้มข้นของสารดวงอาทิตย์ในเคล็ดอัคคีสีชาติลง ส่วนวิธีที่ไม่น่าเป็นไปได้ที่สุด ก็คือเปลี่ยนกระถางหลอมกลั่น เปลี่ยนไปเป็นกระถางหลอมกลั่นที่มีค่ายกลยันเวทไฟหลี่ระดับสูงมากกว่านี้ และวิธีสุดท้าย วิธีที่บ้าบิ่นที่สุด คือเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างไฟหลักกับส่วนเสริมพลังสนับสนุน ให้เคล็ดอัคคีสีชาติกลายเป็นไฟหลัก และค่ายกลยันเวทไฟหลี่กลายเป็นส่วนเสริมพลังสนับสนุนแทน จั่วม่อเลือกวิธีแรก มันรู้สึกว่าวิธีแรกมีโอกาสสำเร็จมากที่สุด เมื่อคิดได้ มันก็เริ่มตระเตรียม สิ่งแรกที่มันต้องทำ คือต้องสามารถควบคุมเคล็ดอัคคีสีชาติได้อย่างละเอียดอ่อน แม่นยำ แต่ก่อนมันไม่เคยคำนึงถึงเรื่องนี้มาก่อน สำหรับจั่วม่อแล้ว ในยามที่ใช้เวทวิชากับต้นพืชปราณ หากแก่นสารดวงอาทิตย์ยิ่งเข้มข้นมากเท่าใด ก็ยิ่งได้ผลดีมากเท่านั้น ในความเป็นจริงก็ยังคงเป็นเช่นนั้นจริงๆ มันไม่เคยพบสถานการณ์ที่เคล็ดอัคคีสีชาติมีผลรุนแรงมากจนเกินไปมาก่อน แล้วไฉนจะต้องคิดเรื่องการควบคุมความแม่นยำด้วย สำหรับจั่วม่อนี่ถือเป็นประสบการณ์ใหม่อย่างแท้จริง โชคดีที่เมื่อเทียบกับเวทวิชาอื่น ห้าเวทวิชาเบญจธาตุขั้นพื้นฐานของเกษตรกรปราณเป็นสิ่งที่มันช่ำชองที่สุดแล้ว ภายในช่วงระยะเวลาสั้นๆ จั่วม่อก็เข้าใจหลักการเบื้องต้นของการควบรวมแก่นสารดวงอาทิตย์ ครั้นเมื่อจั่วม่อพยายามซื้อวัตถุดิบสำหรับหลอมกลั่นเม็ดยาราชันธัญพืชจากสวี่ฉิงอีกครั้ง นางมองมันด้วยสายตาแปลกประหลาดอยู่บ้าง หอบวัตถุดิบซึ่งเป็นส่วนผสมของเม็ดยาราชันธัญพืชมากองใหญ่ จั่วม่อปิดห้องกักตนเองในห้องหลอมกลั่น เริ่มการทดสอบอีกครั้ง ล้มเหลว ยังคงล้มเหลว ล้มเหลว จั่วม่อไม่ได้ตื่นตระหนกเพราะความล้มเหลวอย่างต่อเนื่องนี้ ตรงกันข้ามมันยังคงสงบและมั่นคงอย่างยิ่ง มันสามารถรู้สึกได้ว่ากำลังใกล้ความสำเร็จเข้าไปทุกขณะแล้ว ยิ่งหลอมกลั่นความรู้สึกนี้ยิ่งรุนแรงมากขึ้น จนกระทั่งหลายต่อหลายครั้งมันถึงกับคาดคิดว่าต้องประสบความสำเร็จในครั้งถัดไป หนที่ 9 กระทั่งขั้นตอนสุดท้ายเสร็จสิ้นลง ก็ยังไม่ปรากฏกลิ่นเหม็นไหม้ จั่วม่อหัวใจเต้นระรัว กลืนน้ำลาย เปิดดูภายในกระถางหลอมกลั่นอย่างตึงเครียด เห็นเม็ดยาราชันธัญพืชที่เปล่งประกายสีทองเม็ดหนึ่ง นอนนิ่งเงียบอยู่ด้านล่างของกระถางหลอมกลั่น ไม่มีอาการโห่ร้องยินดี ไม่มีกระโดดโลดเต้นจนตัวลอย สีหน้าจั่วม่อยังคงไร้อารมณ์ความรู้สึก มันเหม่อมองอย่างโง่งม พลางพึมพำว่า เกอรวยแล้ว เท่านั้นเองเบื้องหน้าพลันมืดทะมึง จั่วม่อล้มฟาดลงกับพื้นเสียงดัง หลับเป็นตายไปในบัดดล เหน็ดเหนื่อยแทบตายแล้ว ภายในโถงสุญญตา เผยเหยียนหลานสีหน้ามืดมน ขณะมองไปยังบุรุษสตรีที่คุกเข่าอยู่ด้านล่าง หลัวลี่กับห้าวหมินตัวสั่นระริกด้วยความหวาดกลัว นั่งบนที่นั่งด้านข้างเจ้าสำนัก ใบหน้าสือฟงหลงเปี่ยมล้นด้วยโทสะ นางมักจะให้ความสำคัญอย่างสูงกับทุ่งโอสถในหุบเขาหมอกเยือกเย็น ซึ่งเป็นเหตุผลที่มอบหมายให้ห้าวหมินคอยดูแลเอาใจใส่ นางไม่เคยคาดคิดว่าห้าวหมินจะตั้งอกตั้งใจละทิ้งหน้าที่ถึงเพียงนี้ สีหน้าของซินหยานกับหยานเล่อไม่ได้สู้ดีนัก สำนักกระบี่สุญญตาอาจเป็นเพียงสำนักเล็กๆ แต่กฎของสำนักก็เข้มงวดเคร่งครัดเสมอมา ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงที่ทั้งสองคนออกไปด้านนอก แต่พวกมันทั้งคู่ล้วนมีหน้าที่รับผิดชอบสำคัญ กระนั้นก็ยังลอบออกไปท่องเที่ยวเป็นเวลานาน ดังนั้นพวกมันแน่นอนว่าต้องถูกลงโทษอย่างหนัก จั่วม่อตื่นขึ้นมาพบว่าตนยังนอนอยู่ในห้องหลอมกลั่น มันรีบตะเกียกตะกายลุกขึ้นมองไปยังเม็ดยากล้าแกร่งเกรียงไกรที่ยังอยู่ในกระถาง มันถอดถอนหายใจอย่างโล่งอก ไม่ได้ฝันไปจริงๆ มันค้านจะกลับไปยังห้องศิลา ดังนั้นตกลงใจนั่งเข้าฌานในห้องหลอมกลั่นเพื่อฟื้นฟูพลังปราณ ครั้นเมื่อพลังปราณกลับคืนมาเต็มเปี่ยม มันก็เริ่มหลอมกลั่นเม็ดยากล้าแกร่งเกรียงไกรอีกรอบ ไม่ทราบว่าก่อนหน้ามันล้มเหลวไปกี่หน แต่ในความพยายามหลังจากนั้นทุกครั้งก็ไม่เคยล้มเหลวอีกเลย รู้สึกเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง จั่วม่อลุกขึ้นยืนเหยียดตัว หลังจากหักโหมค้นหาวิธีมาหลายวัน ทั้งร่างกายและจิตใจมันอ่อนล้ายิ่ง จำเป็นต้องพักผ่อนสักครา การเข้าฌานอาจสามารถฟื้นฟูพลังปราณแต่อย่างไรก็ไม่อาจทดแทนการพักผ่อนได้ผลักประตูออกมาจากห้องหลอมกัน แสงแดดแยงตาจนต้องยกมือขึ้นบัง อย่างไรก็ตามความรู้สึกที่ดวงอาทิตย์เชื่อมโยงลงมาในร่างกาย ก็เป็นสิ่งที่ดีจริงๆ หลอมกลั่นเม็ดยากล้าแกร่งเกรียงไกรสำเร็จลุล่วง จั่วม่อเบิกบานใจยิ่ง ไม่คิดว่าจะมีสิ่งใดมากวนอารมณ์มันได้ ทันใดนั้นมันเห็นผู้คนหนึ่งเดินตรงมาทางมัน ได้แต่อึ้งงันไป นี่ไม่ใช่ศิษย์พี่หญิงห้าวหมินหรอกหรือ นางกับศิษย์พี่หลัวหลี่กลับมาแล้วหรือไร ความคิดในสมองจั่วม่อหมุนเร็วรี่ สุดท้ายตัดสินใจทักทาย ศิษย์พี่ห้าวหมิน แต่ในเมื่อเดินเข้าไปใกล้ก็เห็นผิดท่า ห้าวหมินดวงตาแดงก่ำ เห็นได้ชัดว่าเพิ่งร่ำไห้มาหยกๆ เพิ่งจะถูกดุด่ามาอย่างหนักหน่วงรอบหนึ่ง ห้าวหมินพอเห็นหน้าจั่วม่อ ทันใดนั้นก็นึกขึ้นได้ว่าหุบเขาหมอกเย็นเยือกได้สั่งให้เจ้าหน้าผีดิบผู้นี้คอยดูแล ครั้นเมื่อหวนนึกถึงคำตำหนิติเตียนและความรุนแรงของท่านเจ้าสำนักกับท่านอาจารย์ โทสะในใจนางก็ระเบิดขึ้น ต้องเป็นฝีมือของมันผู้นี้แน่ มิเช่นนั้นท่านอาจารย์จะทราบเรื่องหุบเขาหมอกเย็นเยือกได้อย่างไร คิดไปคิดมานางก็ยิ่งรู้สึกว่าเจ้าหน้าผีผู้นี้ทั้งน่าชังและน่าแค้นใจอย่างบอกไม่ถูก ศิษย์ฝ่ายนอกผู้หนึ่งกล้าเล่นเล่ห์กลกับคุณหนูผู้นี้ นางเลิกคิ้วสูงชันไม่กล่าวอะไรสักคำก็ตวาดมือตบหน้าจั่วม่ออย่างดุดัน จั่วม่อผู้คอยระแวดระวังอยู่แล้วก็ตอบสนองทันควัน คว้าจับข้อมือห้าวหมิ่นไว้ ถามด้วยเสียงต่ำ ศิษย์พี่หญิงท่านจะทำอะไร จั่วม่อโทสะก็ลุกฮือโหม ก่อนหน้านี้มันอับจนหนทางเมื่อต้องเผชิญเรื่องราวเช่นนี้ แต่บัดนี้มิใช่แล้ว ทั้งสองฝ่ายมีสถานะเท่าเทียมกัน มันแม้ไม่เคยคิดละลานผู้ใดก่อน แต่ไม่จำเป็นต้องก้ำกลืนฝืนทนอีก เจ้ากล้า ห้าวหมินกัดฟันกรอดเดือดดาลถึงที่สุด แม้แต่เศษสวะอย่างเจ้ายังกล้าลุกลานข้า นางกล่าวยังไม่ทันจบคำ มือซ้ายที่ยังว่างก็สะบัดปัดขึ้นอีกหน ไม่ปล่อยให้จั่วม่อได้มีโอกาสกล่าววาจา จั่วม่อม่านตาหดแคบลง ดวงตากลับกลายเป็นเย็นเยียบ มือขวาที่ผ่านการฝึกปรือกระบวนท่าดัชนีมานับครั้งไม่ถ้วน คล่องแคล่วรวดเร็วเป็นอย่างยิ่ง มือซ้ายของห้าวหมินยังไม่ทันบรรลุถึง นางทันใดนั้นก็รู้สึกสายตามืดวูบ เสียงดังเพี้ย หน้าสะบัดเลิศ ถูกจั่วม่อตบอย่างถนัดถนี่ หลังโดนตบดังสนั่น ห้าวหมินยืนอึ้งงัน ใบหน้านางทั้งเจ็บปวดทั้งแสบร้อน นางเหม่อมองจั่วม่ออย่างไม่เชื่อสายตา สวี่ฉิงผู้ซึ่งบังเอิญออกมาจากลาน พอดีพบเห็นภาพเหตุการณ์นี้เข้า นางเกือบจะกรีดร้องอย่างตื่นตระหนก แต่นางปฏิกิริยาว่องไว รีบตะครุบปิดปากตัวเองทันเวลา จั่วม่อมองห้าวหมินอย่างเย็นชา สุ้มเสียงเย็นเยือก ศิษย์พี่ท่านตื่นแล้วกระมัง มันจ้องมองห้าวหมินอย่างลึกซึ้งแวบหนึ่ง จากนั้นปล่อยมือนาง ก้าวถอยห่างไม่ทราบว่าเพราะเหตุใด เมื่อห้าวหมินเห็นสายตาของจั่วม่อ นางถึงกับแข็งทื่ออย่างสิ้นเชิง ร่างเย็นเฉียบ สั่นสะท้านไปทั้งกาย ใบหน้าบัดเดี๋ยวแดง บัดเดี๋ยวเขียว หวาดกลัว อับอาย เคียดแค้น ผสมปนเปกันไปหมด ถึงกับหลงลืมกล่าววาจาไปเลยทีเดียว อ้อใช่ ศิษย์พี่หญิงเพิ่งกลับมา อาจจะยังไม่ทราบ จั่วม่อซึ่งหมุนตัวหยุดชะงักกลางคันและกล่าวอย่างเย็นชา น้องชายผู้นี้โชคดี ได้เข้าเป็นศิษย์ฝ่ายใน มิหนำซ้ำยังเป็นศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกันกับท่าน เพื่อร่ำเรียนวิชาหลอมกลั่นโอสถ มันหันใบหน้าผีดิบกลับมา แสยะยิ้มแยกเขี้ยว เผยฟันขาวน่าขนลุกสองแถว ศิษย์พี่หญิงฝากตัวด้วย สวี่ฉิงเบิกตากว้าง มองดูจั่วม่อเดินจากไป เหตุการณ์ฉากนี้ส่งผลกระทบกระเทือนต่อนางมากเกินไป ก่อนที่จั่วม่อจะมา ฮาวหมินเป็นศิษย์ฝ่ายในผู้เดียวในเรือนขิงหอม นางจึงได้หยิ่งยโสโอหังถึงขีดสุด ทุกผู้คนล้วนหวาดกลัวนาง มิทราบว่าเพราะเหตุใด เมื่อสวี่ฉิงเห็นรอยมือ5 นิ้วประทับไว้ที่บนหน้าของห้าวหมิน พลันรู้สึกสุขสราญบานใจจนบอกไม่ถูก เหลือบมองห้าวหมินที่ยังยืนซึมเซาอยู่กับที่ สวี่ฉิงตกลงใจหลบไปอย่างเงียบเชียบ หากศิษย์พี่ห้าวหมินล่วงรู้ว่านางเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ เกรงว่าคราวนี้ตนก็ต้องอยู่ในสภาพสังเวชบ้างแล้ว กระทั่งหลบหน้าออกมาแล้ว สวี่ฉิงยังรู้สึกว่าช่างน่าเหลือเชื่อ ทั้งรู้สึกหวาดกลัวจั่วม่อขึ้นมาบ้าง ศิษย์พี่จั่ว ปกติสุภาพนอบน้อม ที่แท้มีช่วงเวลาที่ดุร้ายน่ากลัวถึงเพียงนี้ จั่วม่อเดินออกมาจากเรือนขิงหอม มือยังสั่นอยู่เล็กน้อย ในใจมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่ใช่กลัวห้าวหมิน แต่หวาดกลัวตัวมันเอง ยามที่โทสะพลุ่งพล่าน ดาลใจขึ้นมา ราวกับได้ยินเสียงกล่าววาจากับมันว่า ฆ่านาง ฆ่านาง แรงปลุกเร้านั้นทั้งรุนแรงและชัดเจน รุนแรงจนกระทั่งมันเกือบจะไม่ได้ตบ แต่เปลี่ยนเป็นยิงปราณกระบี่ออกไปแทน มันกลายเป็นโหดเหี้ยมอำมหิตตั้งแต่เมื่อใด การค้นพบครั้งนี้ทำให้จั่วม่อวิตกกังวลไม่น้อย ตามตำนานเล่าว่าเหล่าอสูรปีศาจล้วนน่าสลดสยองและชั่วร้าย เป็นจอมโฉดชั่ว ซึ่งเห็นการฆ่าเป็นชีวิตจิตใจของพวกมัน เรื่องนี้ใช่เป็นเพราะการฝึกปรือเคล็ดบำเพ็ญปราณก่อนกำเนิด มีอิทธิพลต่อนิสัยใจคอของมันอย่างเร้นลับหรือไม่ หรือว่าผูเยาอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ จั่วม่อชะงักเท้าหลับตาลง สูดลมหายใจลึก ก่อนระบายลมหายใจออกยาวนาน อารมณ์ด้านลบทั้งหมดคล้ายกับว่าระบายออกมาพร้อมกับลมหายใจนี้ เมื่อมันลืมตาขึ้นสายตาก็กลับคืนสู่ความกระจ่างใส มือหยุดสั่นกลับเป็นมั่นคงดังเดิม บางทีอาจเป็นเพราะมันเหน็ดเหนื่อยมากจนเกินไป จั่วม่อไม่ได้ฝึกปรือเคล็ดบำเพ็ญสูตรปราณก่อนกำเนิดมาระยะหนึ่งแล้ว นี่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ส่วนผูเยาเจ้าผู้นี้เป็นคนวิปลาสผู้หนึ่ง แต่แน่นอนว่ามันวิปลาสอย่างระมัดระวังอย่างยิ่ง ย่อมไม่เคยกระตือรือร้นสร้างปัญหา จั่วม่อพบว่าผูเยายังคงเฝ้าระมัดระวังเหล่าผู้อาวุโสของสำนักเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอาจารย์ลุงซินหยาน กลับมายังลานน้อยลมตะวันตก จั่วม่อตกลงใจว่าจะไม่คิดอะไรอีก และพักผ่อนสักระยะ ในใจมันรอบเฝ้าเตรียมพร้อม คอยเตือนตัวเองให้ระมัดระวังและใส่ใจมากกว่านี้ ตลอดทั้งวันมันไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากนอนหลับ จั่วม่อตื่นขึ้นมาอีกครั้งด้วยการรบกวนของนกกระเรียนกระดาษสีชมพู ท่านปู่ของข้าฟังว่ามีหมู่ดาวปรากฏขึ้นในเวลากลางวัน นั่นน่าเล่นหรือไม่ ยังคงเป็นลายมืออันสง่างามที่จั่วม่อชักจะคุ้นเคยอยู่บ้าง ไม่เห็นเคยได้ยิน จั่วม่อตอบกลับอย่างมั่นอกมั่นใจ จะเป็นไปได้อย่างไรที่มีดาวขึ้นในเวลากลางวัน มันแน่ใจว่าไม่เคยเห็นฉากผิดปกติแปลกๆนี้เลย แต่ข่าวที่ผู้อื่นฟังมามีเรื่องเช่นนั้นจริงๆ ท่านปู่ต้องระมัดระวังให้มาก ดาวพรางกลางทิวาหาใช่ลางดีไม่ บางทีอาจเป็นฝีมือของอสูรปีศาจ จั่วม่อหัวใจสั่นสะท้าน อสูรปีศาจ กลิ่นอะไรกันหนอ คุ้นเคยเหลือเกิน ผูเยาพุ่งออกมาด้านข้างจั่วม่อ สายตาจับจ้องไปยังกระดาษสีชมพูในมือจั่วม่อ จากนั้นแยบยิ้มออกมา อ๋อ ดารุณีน้อยผู้นั้นเอง จั่วม่อขนลุกซู่ รู้สึกว่ารอยยิ้มของผูเยาช่างเย็นเยียบจับใจ เจ้ารู้จักนาง มันถามอย่างระมัดระวัง รู้จัก ผู้เยาว์แยบยิ้มอย่างมีความสุข จนดวงตาขาวสีเลือดยี่เป็นเส้นเดียว แน่นอนว่าข้าย่อมรู้จักนาง สายตามันพบตัวอักษรบนกระดาษในมือจั่วม่อ มันหัวเราะฮีฮาอ่านทวนคำ อสูรปีศาจหรือ เด็กหญิงผู้นี้น่าสนใจจริงๆ ข้าชอบนาง ทิ้งไว้เพียงเสียงหัวเราะกระหึ่มซึ่งแฝงไปด้วยความในอันลี้ลับ ผู้เยาว์หายวับไป ปล่อยให้จั่วม่อยืนสับสนงุนงงอยู่ผู้เดียว อันที่จริงจั่วม่อไม่ได้มีความรู้สึกที่ดีต่อเจ้านกกระเรียนกระดาษนี้ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม เมื่อถูกบังคับข่มขู่ ความรู้สึกย่อมย่ำแย่ยิ่ง การสนทนาฉันมิตรก็เช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นสิ่งที่มันใส่หาความจริงๆ จั่วม่ออับจนหนทาง ไม่สามารถทำอะไรได้ สิ่งที่มันเป็นผู้ก่อย่อมต้องรับผลกรรมเอง ในวันถัดมา หลังจากจั่วม่อรู้สึกว่าพักผ่อนมากพอแล้ว มันก็กลับไปยังสู่ภารกิจอันรุ่งโรจน์สำหรับการทำกำไลจินสือของมัน คราวนี้มันหลอมกลั่นเม็ดยากล้าแกร่งเกรียงไกรรวดเดียว 20 เม็ด แล้วส่งเม็ดยาทั้งหมดให้แก่หลีอิงฟง หลีอิงฟงมอบม้วนหยกอาคมหวงห้ามซึ่งนางเคยกล่าวถึงในครั้งก่อนให้แก่มัน และเตือนให้มันทราบว่าเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างมันกับห้าวหมินแพร่สะพัดไปทั่วสำนักแล้ว ขอให้ระมัดระวังตัวให้มากไว้ เมื่อจั่วม่อได้ยินเรื่องนี้ มันตระหนักว่าชักไม่ค่อยเข้าท่าแล้ว พอขบคิดเล็กน้อยก็สงบใจลงอย่างรวดเร็ว กับเรื่องราวประเภทนี้ คอยหลบเลี่ยงเสียก็ไม่มีอะไรแล้ว แต่แล้วเมื่อมันกลับไปถึงปากทางเข้าหุบเขาลมตะวันตกของมัน ก็พบเห็นเศษซากย่อยยับของอาคมจำกัดที่มันก่อตั้งไว้ และเห็นศิษย์พี่ลั่วหลี่ผู้ยืนหยิ่งยโสโอหัง เหนือเศษซากเหล่านั้น จั่วม่อสะดุดขาตัวเองแทบล้มฟาด ก็จบไปแล้วนะครับผมในนิยายมหาศึกสามภพในตอนที่ 51 นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อไปนะครับผมมีชื่อตอนว่าสู้สุดชีวิตนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม อาจมีเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆเข้าไปในไมค์ก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็ขอจากไปก่อนนะครับสวัสดีครับ